สิทธามหาเวท พ่อครูทั้งสิบ ผู้สำเร็จแห่งอุษาคเนย์ ผู้สำเร็จในเมืองม่าน ผู้ที่ได้รับการยกย่องบูชาเป็นอย่างมากนั้น มีด้วยกันสิบท่าน ทางนี้ ผู้สำเร็จทั้งสิบนั้น แท้จริงแล้ว มีทั้งคนมอญ คนไทยใหญ่ คนพม่า ทางนี้ เพราะผู้สำเร็จวิชาในยุคต้น เมื่อพันปีที่ผ่านมานั้น คือชาวมอญและไทยใหญ่ ส่วนผู้สำเร็จเรื่องยา เรื่องว่าน ส่วนมากจะเป็นกะเหรี่ยง แต่เราก็มักเรียกรวมๆว่า ผู้สำเร็จแห่งเมืองพม่า หรือเมืองม่านอยู่นั่นเอง ในตำรานั้น กล่าวนามผู้สำเร็จทั้งสิบ ดังต่อไปนี้ คือหนึ่ง บรมครูโพโพออง หรือออกเสียงว่าผู้ผู้อ่อง เป็นบรมครูองค์ต้น เป็นผู้มีพลังวิเศษเหนือธรรมชาติ ไม่แก่ไม่เฒ่า แปลงกายได้หลากหลายรูปแบบ ไปไหนมาไหนได้ในพริบตาเดียว สอง พ่อครูเจ้าสัตยามิน ในฐานะทางธรรมนั้น ท่านเป็นบรมโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ร่ำเรียนวิชากับบรมครูโพโพออง จนสำเร็จกายกายสิทธิ์ อายุวัฒนะ คอยทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก สาม พ่อครูโป๊ะต่อบิว สยาปิว หรือผู้ต่อปิว เป็นผู้เก็บรักษาฉัตรทิพย์ขององค์พ่อครูสัจยามิน ภายหลังได้นำฉัตรทิพย์นี้ มาฝนทำยาบท เป็นมวลสารสำคัญในการทำของขลังสายยาแดง ปฐมสิทธิ ธรรมเจติยา สี่ พ่อครูโปรต่อปุ้ย สยาปุ้ย หรือผู้ต่อปุ้ย ผู้สำเร็จวิชาชั้นสูงที่มีจิตเป็นทิพย์ เลื่องลือในการรักษาและถอดถอนคุณไสย แก้พิษงูเป็นหนึ่ง มีผู้คนนับถือท่านทั้งแผ่นดินเมืองม่าน ห้า พ่อครูเสวิชา สำเร็จวิชาประหลอด จนเนื้อตัวร่างกายเป็นทิพย์ กลายเป็นวิทยาธรผู้มีอิทธิฤทธิ์สูง อายุยาวนาน นับกับนับกัน น้ำลายของท่าน รถศพก็ยังฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ หก พ่อครูอ่องวิชา คือผู้รู้ความลับของฟ้าดิน กฎสวรรค์ทั้งปวง นับเป็นผู้อัจฉริยะในแผ่นดิน มีความรู้เกิดจากการเข้าฌานสมาบัติ จนติดต่อกับเทพพรหมทั้งหลาย จนสามารถได้ความรู้อันเป็นทิพย์จากเทพพรหมต่างๆ เจ็ด พ่อครูสังขวิชา ชำนาญเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุ สำเร็จประหลอด แล้วก็เป็นกายสิทธิ์ มีอายุยาวนาน นับกับนับกัน มีหูทิพตาทิพย์ ผู้ใดตั้งจิตถึงท่าน ก็รับรู้ได้สิ้น แปด พ่อครูโพมินคอง ท่านนี้ได้รับการนับถือคู่กับบรมครูโพโพออง มีตำนานเล่าจากรุ่นสู่รุ่นว่า ท่านโพโพอองนั้น เรียนปฐมสิทธิจากหน้าไปหลัง ท่านครูโพมินคอง เรียนจากหลังไปหน้า เป็นการเรียนวิชาทบทวนกลับ เก้า พ่อครูโป๊ต่อเอ หรือผู้ต่อเอ ร่ำเรียนปฐมสิทธิจนสำเร็จเป็นกายสิทธิ์ ติดตามท่านโพโพออง ไปสู่บุพเพวิหทวีป สิบ พ่อครูพระมหาโอสถวิชา ท่านเป็นผู้รอบรู้ในว่านยาสารพัด รู้การปรุงว่านยาสูตรต่างๆ หรือแม้กระทั่งว่านยาที่ฆ่าพิษประหลอด ทำให้เป็นอมตะ ว่านยาอันชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ ปราศจากโรคพยาธิทั้งหลาย ดังกล่าวมานี้คือพ่อครูทั้งสิบ สิทธามหาเวท ผู้สำเร็จแห่งอุสาคเนย์ โดยผู้สำเร็จเหล่านี้ ต่างเชื่อกันว่า ท่านไม่มีวันตาย ทำหน้าที่โปรดสรรพสัตว์อยู่เสมอ ผู้ใดก็ตามที่ระลึกถึงบูชาท่าน จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากอันตรายจากคุณไสยภูตผีปีศาจ การทำงานสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ เป็นที่อัศจรรย์ แต่ทางนี้ ผู้ที่จะนับถือพ่อครูวิเศษได้ดี หรือสำเร็จดังปรารถนา ผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้มั่นคงในศีลธรรมอันดี รักษาศีล สวดมนต์ภาวนา จึงสามารถสื่อ หรือได้รับการอนุเคราะห์ จากพ่อครูผู้พิเศษเหล่านี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง